สวัสดีค่ะ บุญนักข่าวเยาวชนพลังดี มาที่โรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่า เดี๋ยวบุญจะทำเมนูอะไรค่ะ
เริ่มต้นเราก็มาแต่งตัวกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาดูอาจารย์สาธิตการทำอาหารกันค่ะ สำหรับเขียงสีเขียวเอาไว้หั่นผักนะคะ เขียงสีเหลืองเอาไว้หั่นสัตว์ปีกค่ะ เขียงสีฟ้าเอาไว้หั่นสัตว์ทะเลค่ะ
ตอนนี้บุญกำลังตวงซอสอยู่นะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะว่าบุญจะทำเมนูอะไร ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเราจะทำอะไรกันต่อ อันนี้กำลังเตรียมตัวกำลังจะเคี่ยวซอสนะคะ
สำหรับอาหารที่วุ้นทำวันนี้ก็คือหมี่กรอบชาววังเมนูโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ สำหรับเคล็ดลับความหอมที่ใส่ลงไปก็คือผิวส้มซ่าค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับหมี่กรอบชาววังของวันนี้ค่ะ ขอบคุณโรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้พวกเราค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
ก่อนจบคลิปท่านคณบดีมีข้อความมาฝากกันด้วยค่ะ
พอกลุ่มพลังดี มองเห็นจุดนี้ร่วมกับทางโรงเรียนการเรือนะครับ ก็เลยเป็นที่มาในการจัดกิจกรรม สำหรับ ดำเนินการทั้งปัจจุบันและอนาคต ซึ่งคงไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน เราก็จะจัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ